สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับNabieGamerอีกแล้วนะฮะ
Dragonball Z Budokai Tenkaichi 3!
กับพบกับเกมในตำนานนะครับผม วันนี้จะไม่ได้มาทำ1 รุม 5นะครับ แต่ว่าจะมาเล่นโหมด story กันนะครับผม ไปเลยครับ
Challenge you, Goten!
เดี๋ยวจะ new game ไปเลยนะฮะ เล่นใหม่ไปเลยครับผม yes ไปครับ จะเป็น Dragon History นะครับผมโหมดเนื้อเรื่อง ไปเลยครับ ไม่ให้เพื่อกันเสียเวลา
I'm Goku X.
อาจจะเจอโงกุลนะครับ ยืนพูดอยู่
Battle. Set fight.
นะฮะก็เราก็จะมาเลือกระดับความยากก่อนนะครับผม
Level. Once you get used to
แน่นอนครับสำหรับผมแล้วนะฮะ
I recommend this level of difficulty if you aren't
มันต้องเป็น hard สิครับผมแหมระดับนี้แล้วฮะ
your which scenario you choose.
จะเป็น Saiyan Saga นะครับผม
Battle. You and me.
นะครับไปเลยครับ ตอนแรกจะเป็นพี่ชายนะครับของโงกุลมาบุกโลกนะครับ ชื่อราดิชนะครับผม
Evil Saiyan rat.
ในการ์ตูนเนี่ยราดิชจะมาบุกโลกและชิงโกฮังไปจากโงกุลนะครับ แต่ว่าโงกุลก็ต้องไปตามโกฮัง
So,
กับ
you actually came.
ไปกับพิโกโลนะครับผมเพื่อไปตามโกฮังกลับมาครับสวัสดีน้องชาย
You know why I'm here.
พี่ชาย
Back my son.
เอาลูกฉันคืนมา เป็นลุงแล้วทำไมยังแกหลาน อะไรแกไม่รู้จักพี่น้องงั้นเห รอ
I don't have a brother.
ฉันไม่เคยมีพี่น้อง เยี่ยมครับ ไปครับ อย่าไปกลัวครับ หลบครับ หลบ อุ้ยเอาพลังบาสหมดครับ เฮ้ย มันมา ถอยครับ ถอย อุ้ย
You don't stand a chance.
เดี๋ยวนะ โอ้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันต่อยไม่เข้าครับ เดี๋ยว อุ้ยมัน full power แล้วด้วย เนี่ย มันต้องอยู่ในร่าง full power นะครับ มันถึงจะต่อยเข้า เหมือนมันมีเกาะครับ ไปครับ ไป อย่าให้พักครับ อย่าให้พัก เฮ้ย เดี๋ยว อย่าให้พักครับ อย่าให้พัก เฮ้ย โอ้โดนเลยครับ โห น่าจะแรงด้วยเนี่ย7,000ก็เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แต่ตามจริงเนี่ยนะครับ ในการ์ตูนเนี่ย โงกุลเนี่ย เดี๋ยวนะ เนี่ยโงกุลเนี่ยยังไม่มีหมัดไคโอนะครับตามจริงเนี่ยอย่าว่าแต่หมัดไคโอเลยครับบินยังบินไม่ได้เลยครับ ยังขี่เมฆสีทองไปช่วยโกฮังอยู่เลยครับตอนนั้น แต่ไม่เป็นไรครับในเกมเขามีมาให้ใช้ก็ใช้ไปครับ ในอันติเนี่ยถ้าไม่ตายเป็นบอแกงกิด้วยนะฮะ อุ๊ย พี่ชายทำไร มาครับได้เวลาปิดจ็อบ โอ้เอ้า อย่าดื้อสิครับลาดิไอพี่ชาย ไปย้ายพักครับ เฮ้ย อ๋อผมลืมไป ไอ้นะอะไรนะ อันติเมตบาสหมดโอ้ ยังไงเนี่ย นั่นไงพลาด <laughs> ผมจะกด R3 เดียวกดก็ได้อะ ให้ดูเป็นฉากๆไปนะครับจะเป็นพิกโกโลมานะครับ หลบครับ โอ้ ผมอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่ามันใช้สมาธินิดนึง โอ้โหเดี๋ยวนะ
It takes more than strength to win a fight, and we've got a strategy.
ยังไงครับเนี่ย บอทมันไม่ค่อยบูเลย อ่ะ บูเองก็ได้ อุ้ยหลบเฉย เนี่ยผมไม่ชอบท่าจับมากๆแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> คือแบบผมแพ้มากเลยนะท่าจับเนี่ย จุดอ่อนผมเลย ดู
How do you feel about that?
ไปครับ เย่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 กด R3 ครับผม จะเป็นอะไรต่อไป พิกโกโลแย่แล้วครับ
Okay, Piccolo?
นายโอเคไหมพิกโกโล ฮ่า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 
Looks like your deaths are finally
พวกนายสู้ฉันไม่ได้หรอกไอ้พวกกระจอกเอ้ย อ้าวหนีไปเฉยครับ
I'm done trying to get through to you.
เลือดมาเหลือแค่นี้แล้วงั้นผมปิดจ็อบเลยดีกว่า ไม่เป็นการเสียเวลา
A disgrace to our race.
เอ้ยเดี๋ยวนะอยากปิดสวยๆอ่ะเนี่ยสวยนะครับ โมเกกีไป ในตอนนี้โงกุลยังใช้ไม่ได้นะครับในการ์ตูนเนี่ย ไปครับเรียบร้อยหายไปเลย
Looks like we managed to win.
ดูนายสินายไม่เห็นจะเก่งสักเท่าไหร่เลยอ่ะพี่ชาย เรียบร้อยครับล่วง เสร็จไปหนึ่งตอนนะครับผม ก็จะปลดอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น part ต่อไปนะฮะ ไม่ save ครับผม เราไปต่อเลยครับ ผมกะว่าจะให้จบเป็น saga ไปนะฮะ ไปเจอนับป่าต่อเลยครับ ตอนนี้จะเป็นฉากที่โงกุลเนี่ยกลับมาจาก อะไรนะจากการฝึกกับท่านเจ้าพิภพนะครับผม แล้วคนที่สู้กับนับปากเนี่ยจะเป็นพวกกูรินนะพวกเชนชินฮังอะไรพวกนี้นะครับ แต่เดี๋ยวนะมันเลือดสีฟ้าเลย ไปสแปมพลังไปก่อนนะครับ อ๋อผมลืมเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมอินกับภาษาญี่ปุ่นมากกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนก็ได้ ย้ายพักครับโอ้โห ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับต่อยไม่เข้า อุ้ย อย่าครับอุ้ย อุตส่าห์ Z counter ได้ Z counter เนี่ยจังหวะมันต้องเดี๋ยวนะ จังหวะเนี่ยมันต้องตรงมากเลยนะครับคือมันจะค่อนข้างยาก นิดนึงสำหรับมือใหม่คือสำหรับมือใหม่เนี่ยคือมันยากเลยนะครับผมก็กว่าจะ Z ได้ แต่วันนี้ผมก็ยังไม่แม่นพอนะครับมันใช้ฝึกฝนค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าเป็น Z counter แบบกดหลบเป็น O เนี่ยผมมั่นใจว่าผมแม่นอยู่พอสมควรนะ แต่มันก็ไม่ 100% หรอกครับ โอ้ โหอีกแล้วจับอีกแล้ว อะไรครับเนี่ย กด R3 ไปครับ เจ้าสื่อจะมานะครับมาแทนแทงชิงฮังนะครับ แล้วเดี๋ยวจะก่อหลังระเบิดตัวไปกับนับปะนะ อุ๊ยอ้าว โอ้โหหลบไม่ได้เลยเดี๋ยวนะ ไปพลังนิ้วชี้เพียงเอื้อ อีกทีครับอีกทีครับ เฮ้ยทำไมมันเบายัง เฮ้ย เรียบร้อยครับ หนักซะด้วยอาการ ลาก่อนพี่เทน แล้วเจอกันใหม่นะ Goodbye พี่เทน โหฉากนี้เศร้ามากนะในการ์ตูน ตอนเด็กผมดูผมยังร้องไห้เลยนะอ้าว เมื่อกี้เห็นเลือดมันเหลืออยู่ติ่งนะ แต่จริงงานจะเข้ามาแทนนะครับ
That's awful! Xiaochu sacrificed himself for nothing!
ถ้าไม่ตายเทนชิงฮานเดี๋ยวดูนะฮะ ผมจะรีบไปเลยเร็วเลย
Chu has already been brought back once with the Dragon Balls. He can't ever be brought back again!
เลือดจะลดไปด้วยนะครับไม่โดนเลย
Friend, you'll meet him again soon enough.
เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็รอให้มันต่อยแค่หมัดหนึ่งครับ กาปะนะครับพลังขี้ปาก กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยพลาดครับเดี๋ยวนี้ผมกดไม่ค่อยแม่นเลย มาแล้วครับโกฮังครับผม
I'll try to hold him off somehow until
พิกโกโลหนีไปเดี๋ยวผมจะสู้กับมันเองหรือเปล่า เฮ้ยอ่ะต้องหมุนนะเนี่ย ประธานโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับเวลาหมุนอนาล็อกเนี่ยเมาส์มันชอบขึ้นนะฮะเพราะว่าผมเนี่ยใช้จอยเพย์4ครับแล้วมันไปโดนกับ ไอตัวแพดที่มัน เคลื่อนที่เมาส์อะครับ ไปครับอย่าให้พักครับเอออ่ะ เฮ้ย
This won't hurt me.
มาเซนโกครับ พลังอสูรพิฆาตอย่า ไปครับอย่าให้พักครับอย่าให้พักครับผม ลุยต่อครับอุ้ย เอา เฮ้ย คือถ้าเมื่อกี้มันชาร์จเสร็จเนี่ยมันจะมีเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีเกาะด้วยนะมันจะต่อยไม่เข้าครับ โอ้ อะไรกันนักกันหนาเนี่ย ขี่ไปครับ ปล่อยพลังครับ เอา
You're pretty good.
ไปครับ R3 ก็ได้ครับจะได้ให้เห็นทุกฉาก นายเจอแน่ๆเจ้าหนู กาปะนะครับ ไม่ พิกโกโลจะเข้ามาเอาตัวมาบังแทนโกฮังนะครับผมตายซะ กิปัก โอ้โห9999เลยนะครับ <laughs> ลาก่อนโกฮัง พิกโกโลทำไมคุณถึงช่วยผมไว้
Pitiful way to go.
ลาก่อนโกฮัง
Evil King Piccolo.
ปกป้องโลกให้ได้นะ เรียบร้อยครับ ถ้าโกฮังจะเข้ามาความโกรธนะครับผม แล้วก็ปล่อยพลังอสูรพิฆาตใส่นัปปะนะครับในการ์ตูนนะ แต่นัปปะไม่เป็นไรเลยครับ แข็งแกร่งมากครับชาวไซย่า ไปต่อครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
Match me in skill.
ฮิว
Piccolo, I'm sorry.
อ้าว อุ๊ยอ้าวว้าว อย่า ไม่ต้องถึงอะโงกุลก็ได้มั้งเนี่ย โอ้มันเร็วเกิน เอาโงกุลเข้ามาหน่อยก็ได้ครับ อ้าวเลือดสีน้ำเงินเลย <laughs> โอ้โหกำลังจะจบอยู่แล้ว โงกุล
So you finally showed up.
ในที่สุดก็โผล่หัวมาแล้วสินะ
That look on your face.
ในที่สุดก็โผล่หน้ามาแล้วสินะ อันนี้ที่ผมมั่วนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
Badly you want
แกเสร็จฉันแน่แกคิดว่าแกจะมาฆ่าฉันเหรอ
You guys are going to pay for this!
พวกแกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำ เรียบร้อยครับ
What is Kakarot's power level?
เนี่ยมันเดี๋ยวนะ เอ้ยแต่ก็ดีครับเลือดน้ำเงินนี่โหผมต่อยยาวๆเลยนะ ไปเนี่ยมันหลบเก่งครับโอ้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  ไปครับขึ้นบน อุ๊ยอ่ะ เอ้า ไปครับมาไคโอระยะใกล้เลย เปี้ยง ทีบหลังครับตุ้ม โอ้โหแรงอยู่เนี่ย แรงอยู่นะครับเนี่ย 12,000 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวบองกีผมใช้ท้ายๆเกมครับ อุ๊ยอ่ะยังไง หลบครับหลบไปเอ้าไม่โดนอีก อุ้ย ย้ายพักครับผม ผม power แป๊บนะ เอา โอ้ย วันนี้ผมเป็นอะไรผม งงกับตัวเองอยู่เนี่ย กดอะไรไม่ค่อยเข้ามือ เอ้าลืมใช้บอลกิงกีครับประธานโทษ เวจิต้า
I doubt he'll be able to fight
อย่าบอกกันเลยนะว่าแกสู้ฉันไม่ได้บอกให้กลับโลกไปไงเล่า
Leave the Earth right now!
เฮ้ยบอกให้กลับดาวตัวเองไปไงเล่า เวจิต้า ช่วยฉันด้วย ไม่ไหวแล้วตัว เรียบร้อยครับ
Don't have use for you.
แต่เบจิต้าเนี่ยจะเป็นคนเหวี่ยงน้ำป่าขึ้นไปแล้วก็ฆ่าน้ำป่าทิ้งนะครับ เพราะน้ำป่าเนี่ย สู้โงกุลไม่ได้เลยนะครับผม ครับเราอย่าเพิ่ง save ครับเราไปต่อครับผม
Goku has gained.
จะเป็นฉากที่โงกุล สู้กับเบจิต้าแล้วนะครับ คือผมเนี่ยพูดไปเล่นไปผมเล่นไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมแล้วผมลืมด้วยผมลืมเก็บลูกดราก้อนบอล <laughs> เดี๋ยวนะผมขอหาลูกดราก้อนบอลกันคือลูกดราก้อนบอลเนี่ยมันจะอยู่ตามหินนะครับเราต้องพุ่งหา เดี๋ยว ขอเวลาหาก่อนนะ โอ้ คือผมอยากเก็บ เนี่ยเจอแล้วครับเจอแล้วครับได้แล้วครับลูกนึง คือผมอยากได้ ฟิวเจอร์โกฮังอะครับ เพราะผมว่ามันเท่ดีนะฟิวเจอร์โกฮังโอ้ยทำอะไรครับ เจ้าชาย เจ้าชายทำอะไรไปตรงนู้น
I really will be in bad shape.
สวยครับ หุ้ย โดนจับอีกแล้วโอ้ย เฮ้ยตุยท้องไป สวยครับ ตุยท้อง อย่า
Nice, you avoided it.
โอ้ อุ้ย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 
Even though things look really bad, I'm still having the time of my life.
ไปครับ หมุนอนาล็อกอีกแล้ว เป็นเกมที่ทำให้อนาล็อกพังได้ง่ายมากนะครับเกมเนี้ย ต้องซื้ออะไรอนาล็อกตุนไว้เลยครับกด R3 ครับผม แกบังอาจทำให้ฉันเจ็บ ไอ้ขยะเอ้ย สกรรมน่าจะไม่ผิดแปลว่าขยะนะครับ อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมงงละ ฉันจะทำลายโลกนี้ไปพร้อมๆกับแกซะเลย แกจะต้อง ถ้าแกไม่อยากตายแกต้องหยุดกะลิกกันให้ได้อ้าวเฮ้ยอ๋อโอเคครับได้เวลาตัวสั่นแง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  8,900ทำไมมันน้อย อ้าว ดวงจันทร์มาเฉยครับ ร่างลิงครับ ฮ่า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  เป็นไงบ้างล่ะคาคารอต แกคิดว่าแกจะหยุดฉันได้ไหม
A great ape!
เฮ้ยลิงยักษ์ เฮ้ยน้ำมันลิงปีศาจลิงยักษ์
Let me give you some good news. As a great ape,
อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
power level increases tenfold.
มันจะเพิ่มพลังกับฉันเป็น กี่เท่าไม่รู้ครับ <laughs> แต่มันจะเก่งขึ้นนะครับ ลิงยักษ์เนี่ย อะไรครับอุ้ย อ๋อ มาเป็นลูก โอเค งั้นผมรู้แล้วผมต้องใช้อันนี้
You're not getting away with that!
ไปครับ คือถ้าเราไม่ได้อยู่ล่าง full power เนี่ยเหมือนว่าอุ๊ย เดี๋ยวนะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ยโดน อุ๊ย เดี๋ยวนะผมต้องเดี๋ยวนะครับผมอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะมันต้องใช้สมาธิเนี่ยนะ พลังขึ้นต่อไปครับ เอาโดนเฉย โอ้นั่นไงครับผมว่าแล้วต่อยไม่เข้าเดี๋ยวนะ super Galick Gun เลยเหรออุ้ย เนี่ยครับ แค่เลื่อนลงครับแค่บินลงแค่นี้ก็หลบได้แล้วถ้าเป็นระยะเมื่อกี้นะฮะถ้าระยะห่างแบบไกลๆอย่างเงี้ยอุ้ย โอ้ อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวขอชาร์จก่อน ขอชาร์จแป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยว คือผมอยากลองไงครับว่ามันแรงว่ามันจะแรงขนาดไหน <laughs> แค่นั้นแหละครับ คือชาร์จ full power แล้วก็อยู่ในร่างหมัดไคโอนะครับโอ้17,000ก็ได้อยู่ โอเคครับกด R3 ไหมครับ แกเสร็จข้าแน่ อุ้ยมัน full power ครับหรือเปล่า โอ้โหอันนี้ ผมโดนแน่เลยครับผมไม่ถนัดไอเนี้ย นั่นไงผมว่าแล้ว ชินกับอนาล็อกอะครับ เดี๋ยวนะ ไปได้เวลาปิด job แล้ว bye bye โอ้โห Episode Wave Explosion Wave ครับ โอ้ย เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยโอ้ย
What kind of cheap trick does he have up his sleeve?
ต้องจับให้ได้เลยสิโอ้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  โถ่เอ้ย เดี๋ยว เริ่มรำคาญแล้ว นี่ครับโอ้โห มันสู้กับพวกตัว finally made it แปลว่าอะไรเอ่ย
I almost thought I was done for there.
แกก็ไม่เห็นอะไรนี่เบจิต้า แค่นี้ก็จบซะแล้ว อุ้ยเคลียร์แล้วครับ น่าจะเคลียร์ภาค Saiyan Saga นะ โอ้ยปลดล็อก Freezer Saga แล้วครับผม เดี๋ยว Freezer Saga เนี่ยผมจะไปต่อใน part หน้านะครับผมเดี๋ยวจะทำเป็น part ๆไปนะฮะ โอ้ยปลดล็อก Special Saga ด้วยครับ ได้ลูกบอล1ดาวนะครับผม ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ
Seems the Saiyan threat is past.
Saiyan Saga นะครับผม
Goku's lost.
อันนี้จะเป็น part แรกนะครับ เดี๋ยว part 2จะมาต่อกันใน
So soft to let Vegeta escape.
part ฟรีซ่า Saga นะฮะ
Well, well, what are you doing here? I've just gone go. I've got to. Thanks to Goku, the Earth is.
นะครับสำหรับ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาต save นะครับผม สำหรับ part นี้นะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน part หน้านะครับสำหรับ Frieza Saga นะครับผมจะเล่นไปตาม เนื้อเรื่องไปเลยนะครับผม นะครับขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผมเจอกัน part หน้านะครับ เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะมีคลิป1รุม5นะครับแต่ไม่รู้จะตัวอะไรครับเดี๋ยวก็รอติดตามรับชมนะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับผม